เปิดตัวแล้วที่ญี่ปุ่น Redmi Note สิบ ที ใช้ชิป Snapdragon สี่แปดศูนย์ ห้า จี ให้จอ หกจุดห้า นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ล่าสุดทาง Redmi ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นใหม่ เพื่อทำตลาดที่ประเทศญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่า Redmi Note สิบ ที ซึ่งจะเป็นคนละโมเดลกับ Redmi Note สิบ ที ห้าจี ที่เปิดตัวในประเทศอินเดียเมื่อปีที่แล้วนะครับ โดย Redmi Note สิบ ที รุ่นใหม่นี้จะมีจุดเด่นที่การเชื่อมต่อ ห้าจี ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon สี่แปดศูนย์ ห้าจี ให้แรมมาที่ สี่ กิก พร้อมรอม หกสิบสี่ กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ มีหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Dot Drop Display ขนาด หกจุดห้า นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และฟีเจอร์ Eye Care ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ให้กล้องหลังคู่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านกับ สอง ล้านพิกเซล บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ตัวเครื่องมีคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ fast charge สมาร์ทโฟน Redmi Note สิบ ที มีเลือก สาม สี มีราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย เยน หรือประมาณ เก้าพันสองร้อย บาทครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ